สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดวันนี้ พาทุกท่านมากรี๊ดกันที่ Kleine Scheidegg ค่ะ ท่านผู้ชมคะที่ตระหง่านอยู่ข้างหน้าดิฉันตอนนี้นะคะ ก็คือ Jungfrau นั่นเองค่ะ สะพรึงหวึงหวังมาก 4,000 กว่าจากระดับน้ำทะเลอะ แล้วข้างบนนั่นก็คือสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในโลกนะคะ Top of Europe สถานีรถไฟ Jungfrau นั่นเองค่ะ คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด 4,000 กว่าจากระดับน้ำทะเล นางขึ้นไปสร้างกันยังไงอะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นธารน้ำแข็งเห็นไหมคะ เป็น glacier ที่แบบว่า ใหญ่ยักษ์อลังการมาก มันเหมือนเป็น feeling เหมือนกับคล้ายๆว่าน้ำตก แล้วก็มันก็แข็งกระด้างจึ๊ก อย่างเงี้ย แข็งกระด้างดังจักอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ก็1อัน อันนี้ก็อีก1อัน ตรงนี้ก็อีก1อันยาวๆ โอ้ คือแบบ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ มันจะเป็นสีฟ้า มันจะเหมือนแบบน้ำแข็งก้อนนะคะ เป็นสีฟ้า ถ้าเป็นภูเขาที่เป็นหินก็จะเป็นสีดำเนาะ เนี่ย อันนี้ชัดเจนมาก อันนี้ชัดเจนมากค่ะท่านผู้ชม glacier ตัวนี้ ในหลายๆผลิตภัณฑ์เสริมความงามของ switzerland นะคะ เขาก็จะใช้ glacier ตัวนี้แหละค่ะ เป็นส่วนผสม เพราะว่ามีคุณสมบัติที่ทำให้หน้าเด้งดึงเทียบเท่ากันกับโบท็อกซ์นั่นเองค่ะ อยากจะเอาหน้าลงไปแบบจุ่มลงตรงนั้นจังเลย แต่ก็คงกรี๊ด โอ้ย ยอดเขาหิมะโปรยปราย หนาวมาก <laughs> หนาวมากค่ะท่านผู้ชม โอ้ ใช่แล้วก็ฝนเริ่มตกแล้วด้วยอ่ะ โอ้ยหนาวมากค่ะ ตรงนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้ฝนตกเนี่ย แสดงว่ายอดเขาคือหิมะ แน่นๆนะคะท่านผู้ชม โอ้
Ich brauche auch. Hast du auch etwas für deine Ohren?
หนาวมาก สถานีต่อไป Wengen My bag. ว้าว น้ำตกค่ะท่านผู้ชม คือน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งอะเนาะ ก็เป็นน้ำตกแบบว่า ไหลเรื่อยระรินลงมาแบบนี้ สวยจังเลย เราใกล้ถึงเมือง Wengen แล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ เส้นทางที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเส้นทางระหว่างสถานี Kleine Scheidegg จนถึงสถานี Wangen ที่เรากำลังจะเข้าจอด ถือว่าเป็นเส้นทางรถไฟในเทือกเขาแอลป์ที่สวยงามมากเส้นทางหนึ่งเลยค่ะ และในที่สุดเราก็มาถึงสักที หิวข้าวมากตอนนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ
Mein Vater, ja.
Bitte schön.
<laughs>
Okay, ist gut.
Brokkoli ist dann vielleicht ein bisschen hot, hä?
Ein bisschen scharf.
<laughs> Genau.
So. <laughs>
Für euch auch ein?
Nein,
Dankeschön.
für mich kein Pfeffer, danke.
Kein Pfeffer.
Nein,
Ist gut.
ohne Pfeffer ist tipptopp.
<laughs> Wunderbar.
เมนูทั้ง3จานของพวกเราวัน นี้หน้าตาเป็น
Sonst riecht alles nach Pfeffer, wenn überall Pfeffer dran ist.
ยังไงกันบ้างคะ น่าทานกันใช่ไหมล่ะ ชื่อว่าอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
Schau, schönes Menü.
Lunch time คลิปนี้แมวขอโบกมือลาจากรถไฟด้วยวิวสวยๆแบบนี้ ส่วนคลิปหน้าแมวจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แมวด้วยนะคะ See you next time สวัสดีค่ะ